เอาแล้ว อยู่แล้วเลย
ครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมดูนะครับท่านผู้ชม
ครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับ โดนแล้วครับท่านผู้ชม เยี่ยมนะครับ ไซส์ใหญ่ด้วยครับ
ใหญ่ดีว่ะ
แล้วหนุ่มก็โดนนะครับพูดไปแล้วครับเตยโดนแล้วครับ แต้มแรก <laughs> ผมยังไม่ได้ลงเบ็ดเลยนะครับ <laughs> เอาแล้ว
ไม่ต้องอัด
ค่อยๆเอาแปะฟัง ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะที่มีใจรักในการตกปลาทุกๆคนครับ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม็กไทยแลนด์ฟิชชิ่ง ออนทัวร์ นะครับ ครับวันนี้ยังพาออกมาตามล่าหาปลาสวายคลองอยู่นะครับ ก็มาหมายเดิมนะครับวันนี้มาแก้มือนะครับ หลังจากวันนั้นได้ไป1ตัวนะครับ ก็มารอลุ้นนะครับว่าจะมีผลงานมาฝากท่านผู้ชมกันหรือไม่ครับวันนี้ ครับ 2-3 วันนี้ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับน้ำเปลี่ยน อากาศเปลี่ยนสภาพน้ำเปลี่ยนน้ำเริ่มไหลแล้วนะครับ ก็ไปลุ้นครับ ครับ ลุ้นไปด้วยกันนะครับวันนี้ สำหรับ เพื่อนๆพี่ๆนะที่เข้ามาใหม่นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องเล็กช่องนี้ด้วยครับ ก็จะพยายามนะครับหาหมายใหม่ๆมาฝากกันเรื่อยๆนะครับ ครับโอเคครับไปรับชมภาพบรรยากาศในการตกปลาวันนี้กันครับ เดี๋ยวจัดเตรียมอุปกรณ์สักครู่นะครับเต้ยโดนแล้วครับ แต้มแรก <laughs> ผมยังไม่ได้ลงเบ็ดเลยนะครับ <laughs> เอาแล้ว
ไม่ต้องอัด ข้าวไม่ต้องอัดข้าว
ค่อยๆเอาแปะฟังดึงขึ้น แปะฟัง เดี๋ยว
เขาใส่โลเอายกขึ้นรถตัวสั้นนั่น
มาแล้วครับแต้มแรกเต้ยจัดแล้วนะครับ ยังไม่ได้ลงเบ็ดเลยครับเพิ่งมาถึง <laughs> รวดเร็วทันใจครับ
รถ เดี๋ยวปัดผมดีๆเลย ยังไม่
นี่นะครับ
คือเหลืองๆว่ะ
สวยงามนะครับ
บ่ดึงค่อยๆมันบ่แลนว่ะ ปลาคือแห้งแต่ไหม
สวยงามนะครับผม
จับมันมาได้เด้อ แห้งโหด
ตัวต่อไปครับนี่นะครับ ประมาณสัก 2-3 นาทีนะครับลงได้ เดี๋ยวผมลงเบ็ดก่อนครับ ลงเบ็ดชุดแรกนะครับ ปัญหาของเราตอนนี้คือ สวะนะครับเป็นผักตบเยอะมากนะครับวันนี้น้ำมันไหล ส่วนเหยื่อนะครับก็จะเป็น 2 จิ้ง ตัวเบ็ดเบอร์12นะครับเกี่ยวขนมปังแล้วก็ น้ำแดงนะครับประมาณนี้ง่ายๆนะครับ
พัดไปละพุ่น ยิ่งร้ายใช่ไหม
ครับวันนี้มากับน้าเต้ยกับน้าหนุ่มนะครับมีน้าเต้ยเพิ่มมานะครับน้าเต้ยได้เป็นหนึ่งแล้วครับผมเพิ่งลงนะครับ รอลุ้นไปด้วยกันครับ ปัญหาคือตอนนี้คือสวะเยอะนะครับพัดแล้วมาโดนสายเบ็ด ครับโอเคครับชมภาพบรรยากาศในการตกปลาในวันนี้กันครับ
เป็น
ที่การเฮ็ดนี่แล้วปัญหามัน
แล้วมันแข็งมันเห็นยากกันแข็งยากเนาะ
ตัวเดียวตุนโลก
ทำขึ้นบ่ ไอ้แม็กโดนนี่เหรอของเจ้าของโต ตายแล้วเรียบร้อย ปลาตายแล้ว เฮ้ยสายล่าง ไอ้แม็กเอาอะไรแม็ก เอาแล้วเดี๋ยว อยู่แล้วนั่น
อยู่แล้วครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมอยู่แล้วครับท่านผู้ชม
มาแล้วครับ
ไงวะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม นี่สายเล็กนะครับ
มันดิ้นแห้งจะได้ ดิ้นแห้งยังวะ ปักมือเด้อเบ็ดเด้อ เบ็ดหลุดยังเงียงบ่
เรียบร้อยวะ
โอ้
อันตรายแห้งเลย
ตัวน้อยๆมันคัก อันนี้มันยังตัวใหญ่มันยังบ่ปานไหนตัวน้อยๆยังคุ้มเลย
มาแล้วครับแต้มแรกครับ ตัวต่อไปครับผม ยอดครับ
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ไม่บ่ เอามาค่ายกันสิ
ไป
อยู่นั่น
อยู่แล้วครับท่านผู้ชม มาอีกแล้วครับ อยู่แล้วครับท่านผู้ชม เรียกนะครับ เปิด
มันบ่อยู่หรอกบ้านอยู่
พอมันอยู่ตรงนี้ เรียกครับท่านผู้ชม มาแล้ว
เย็นบ่ต้องอัดถูกบ่ต้องรีบอัด เปิดเบรก ดูได้เลย
มาแล้ว
คิปเปอร์ไอ้แม็ก เราไปจับเสียบอีกทางนึงไหม
ไปกิน ไปอุ่นวันให้หน่อย
เอาแล้ว
มาอีกแล้วครับอุ้ยตัวนี้ไซส์ใหญ่เลยครับ
ตัวนี้ใหญ่ดีว่ะ
แล้วหนุ่มก็โดนนะครับวุ่นวายเลยครับตัวนี้
สามกว่า
ใหญ่นะครับท่านผู้ชม
เอาของกันบ่
นี่ ตรงนี้บิ๊กเลยครับโอ้ย ยอดนะครับตัวนี้ นี่น้าหนุ่มกำลังอัดอยู่ครับ
สุดยอดครับตัวนี้
เดี๋ยวถ่ายรูปไปหน่อยครับ
เที่ยวพุงแล้วดิ
นี่ครับ ท่านผู้ชม หนุ่มกำลังอัดอีกแต้มนะครับ แล้วมาแล้ว แดงมาท่านผู้ชม
ใส่ข้อกัน
โอ้โห
เรียบร้อยครับ
แพ็คกู้
แต้มนะครับ สองแต้มติดเลยครับผมสุดยอดครับ ตัวไปครับผม
แหล่ตัวนี้มันเสีย
ที่การเฮ็ดแล้วปัญหามัน
แต่มันแข็งมันเห็ดยาก
แกะยากเนาะ
โอ้ถูก น้ำไหลแล้วก่อนบอกคือ
พูดเรียกพุงมันเลย เต็ม
หนุ่มนะหนุ่มโดนนะครับ มาอีกแต้มครับ ของผลงานนะหนุ่มนะครับ คนพาเข้าหมายครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว keeper มาแล้ว โอ้
แข็งดี
มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ เรียบร้อยครับขึ้นมาแล้ว
เออตัวเมื่อกี้กับซ้ำนี่แหละคือนี่
ใส่แหวนครับสวยงามครับผมชมตัวต่อไปครับ ครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ได้มาทั้งหมด6แต้มนะครับผม3แต้มนะหนุ่ม2แต้มนะเต้ยแต้มหนึ่งนะครับนะเต้ยทำหลุดไปด้วย ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็มันกินในช่วงเช้านะครับตอนนี้ประมาณ9 โมงก็หมดเวลาแล้วครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้สวะมาเต็มคลองเลยครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ยังไงก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องเล็กช่วงนี้ด้วยนะครับก็จะพยายามหาหมายใหม่ๆมาฝากกันเรื่อยๆครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับที่สละเวลาเข้ามารับชมเจอกันคลิปหน้าครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับล่ำลากันไปแต่เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับผม ให้ดูปลานะครับ นี่ครับ หน้าหมายครับเป็นผักมาเยอะเลยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ